สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำสปริงกันนะครับ เริ่มต้น new part นะครับ วันนี้นะครับ เราจะเริ่มสเก็ตกันที่ top plane นะครับ ใช้คำสั่ง sketch นะครับ top plane นะครับ แล้วเราก็จะวาดเส้นวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับ ให้ dimension ของมันนะครับ มีเท่ากับ ยี่สิบแปด นะครับ เสร็จแล้วเราใช้คำสั่ง insert curve helix spiral นะครับ อ่า นะครับ ตั้งเป็น height and revolution ตรงนี้เท่ากับ เจ็ดสิบ มิลลิเมตร วน ห้า รอบ ตรงนี้เป็น ศูนย์ องศานะครับ เสร็จแล้วเราโอเคครับ ก็ได้มานะครับ เสร็จแล้วเราใช้คำสั่ง plane นะครับ เลือกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ กดโอเค เราใช้คำสั่ง normal to นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มวาดวงกลมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ dimension ให้มันนะครับ ให้ dimension ตรงนี้มีขนาดเท่ากับ ห้า นะครับ แล้วกดโอเค เสร็จแล้วออกจากสเก็ตนะครับ ใช้คำสั่ง sweep นะครับ นี่เลือกที่วงกลม อันนี้เลือกที่เส้นนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ เมื่อได้สปริงมานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการสร้างส่วนบนส่วนล่างนะให้มีขนาดขนานนะครับ ไปที่สเก็ตนะครับ เลือก อ่า convert and type สร้างเส้น center line ขึ้นมา เสร็จแล้วออกจากสเก็ตใช้คำสั่ง revolve นะครับ revolve ออกมาที่ เก้าสิบ องศานะครับ เป็นแบบ one direction นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค เสร็จแล้วมาที่ด้านนี้นะครับ ไปที่สเก็ตนะครับ เสร็จแล้วเราก็สร้าง center line เสร็จแล้วเราออกจากสเก็ตใช้คำสั่ง revolve นะครับ revolve ตรงนี้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โอเคครับ เมื่อเราได้สปริงด้านล่างนะครับ เราก็จะทำสปริงด้านบนนะครับ ไปที่ sketch Convert Entity สร้าง Center Line ใช้คำสั่งออกจาก Center Line Revolve กลับด้าน เก้าสิบ องศา แล้วกดตกลง มาที่ด้านนี้ ใช้คำสั่ง Sketch Convert Entity ใช้คำสั่ง Center Line แล้วก็ออกจาก Sketch ใช้คำสั่ง Revolve เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา กลับทิศ เสร็จแล้วกดตกลง อ่า เสร็จแล้วนะครับ สปริงของเรา ผมจะใส่สีให้มันเล็กน้อยนะครับ สปริง สีเทาครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ สปริงของเรา